ใช้แปรงอาบน้ำไฟฟ้า Romi รุ่นไหนดี ต้องบอกก่อนนะคะว่าของที่ร้านจะมีทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ คือรุ่น 6 หัวและก็รุ่น 4 หัวนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนะคะจะต่างกันที่จำนวน หัวและสเปคบางสเปคเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สอบถามว่าใช้รุ่นไหนดี แอดมินขอแนะนำรุ่น 6 หัวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีหัวขัดผิวมาให้โดยเฉพาะเลยค่ะ และรุ่น 6 หัวนะคะ จะมีปริมาณจำนวนหัวแปรงมากกว่ารุ่น 4 หัวทำให้ มีความครอบคลุมการใช้งานมากกว่ารุ่น 4 หัวนั่นเองค่ะทำให้ผิวนะคะ จะสามารถกระจ่างใสได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทั้งสองแปรงนะคะมีลักษณะคล้ายเคียงกันมากๆเลยค่ะ ตัววัสดุของด้ามแปรงของแปรง6หัวนะคะ จะมีความคงทนมากกว่าของรุ่น 4 หัวนะคะ แล้วก็ความเร็วในการหมุนแปรงนะคะ ตัว 6 หัวนะคะ จะมีการหมุนได้เร็วและก็คงที่มากกว่ารุ่น 4 หัวนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่ากด ตะกร้าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ